ว่าว่าความจริงคือได้ไปลักของเขาอยู่
แม่จ้าหนูยอมรับ
อ่า
แต่ว่าหนูบอกว่าเขาเราจะแจ้งข้อหารักทรัพย์เราแจ้งแต่ว่าคนเราผิดคนเราไม่ผิดมาตีมาขากัน
รักเราอีหยังเขา
เราเขาพร้อมเนี่ย
เราขอหอมจักขวด
จ้า คนเดียว
แกได้เอาอีหลีบ่
กูไม่ได้เอารถมึงไป ไปใช้มาใจกูย่างไป
จริงเว้ยปากแข็ง
จ้าเขาเราจะแจ้งข้อหารักทรัพย์กายเราแจ้งหนูหนูยอมรับยอมรับเอาแต่ว่าดูแจ้งข้อหาทำลายร่างกายตีน
สวัสดีครับ
ไอ้
สวัสดีครับ พี่
ไอ้กับมึงเนี่ยว่าสมควรจะบอกผู้ชายตีผู้หญิงเนี่ย
ขอบอกว่างตอนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ทีบดู
เจ้าอยู่บ้านอยู่ไส
ทีบดูขอได้ปลาแล้วตีเหยียบคอดู
บ้านบ้านเจ้าอยู่ไส บ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่ไส
บ้านเกิดไอ้ที่พักอาศัยปัจจุบันน่ะ
แจ้งให้เลยขอบคุณจับ
บ้านเจ้าอยู่ไส
รูปบ้านนั่นสิไป
สันติสุข
ไปลักเราเขาจังไดเดี๋ยวมาบอกสู่ฟังก่อน
ผมมีก็สืบผมไม่รักเรา
ขวดน้ำหรือขวดเหล้านั่น
กดเราว่าเป็นเราอันนี้อันนี้รู้สึกไม่ต้องรักจะโดนเนี่ย
อันนี้เราบ่เนี่ย
จ้าไม่ต้องรักเราจะโดนแล้ว
อยู่กัน
ว่าว่าความจริงคือได้ไปลักของเขาอยู่
แม่จ้าหนูยอมรับแต่ว่าหนูบอกว่าเขาเราจะแจ้งข้อหารักทรัพย์เราแจ้งแต่ว่าคนเราผิดคนเราไม่ผิดมาตีมาขากัน
อ่า อ่า
เออรู้เลยแจ้งข้อหาทำลายร่างกายหาเราแจ้งข้อหารักทรัพย์เราแจ้งเลย เป็นแจ้งข้อหาทำลายร่างกาย
จะบุกรุกเข้าไปในสถานที่ของเขาว่า
อ่า
แล้วอ่านว่าแม่ร้านเราไปร้านค้าเนี่ย
ล่ะ โอ้
แล้วแล้ววันนี้เนี่ย
มานั่งพี่มานั่งพี่
หนูบอกว่าเขาราชบ้านแจ้งข้อหารักทรัพย์เลยเขาเราแจ้งเลย
คือ คือว่าเมื่อวานนี่ขี่ซาเล้ง ขี่ซาเล้งเขาไป
ขอยไม่ได้เอารถไฟไปขอยย่างไป ที่ดี
เจ้าซื้อว่างเด้ที่จริงงามคุณ
วาสนาหนูจะเลิกจ้ะหนูไปยุ่ง
วาสนาก็
หนูไปยุ่งไปกินเงิน
วาสนาก็ นั่นคุณยังก็
วาสนาหนูเจริญ
ลูกอะไร
หนูเจริญ
อายุจักปีครับ
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกปี
ซื้อเด่นซื้อเด่นซื้อว่างเด้เจ้า
ลูกพ่อ
พลอย บ้านอยู่บ้านนั่นสันติสุขเลยบ่
บ่แม่หนูมาอยู่บ้านลำผัวหนูแม่
มาอยู่หมู่แปดนั่นอยู่กับผู้ใดซื้อกับอันอยู่กับติงลี่นะบ่
แม่น แล้วมันตัวนี่ตกขังเนี่ยนี่แล้วมาดูเอา
มอไซค์
รถอ่ะพวกเราไปว่าเราดูรักรถกันสั่ง
อ่า
เออ ดูไปรักยี่เสไม่ย่างไปไหนมาไหนดูก็ย่างเอาดูไปรักตอนไหน
รักเราอีหยังเขา
รักเราที่ร้านค้า
นั่นแหละเราอีหยังเราขาวหรือเราแดงหรือเราหยัง
เราเขาพร้อมเนี่ย
เราขอหอมจักขวด
จ้ะ คนเดียว
ขวดใหญ่หรือขวดน้อย
คนน้อยใครว่ารู้รักก็บอกเราแจ้งว่ารู้รักใครว่ารู้รักหนูก็ยอมรับหนูสิหนูขอ
ย่างเดียวได้บ่เที่ย
หนูขอโทษแม่นหนูบอกว่าหนูเอาเงินมาคืนให้ก็ได้ไอ้หนูว่า
นางสาววาสนาชื่อเล่นชื่อพลอย
บ่แม่นหนูไม่ได้ใจอ่ะมีจริงยังมาตีหนูหนูผิดตำแหน่งมีไม่มีสิทธิ์ตีค่ะ
เขาถามแม้ว่าตัวได้เสพบ่ บ่ได้ว่าให้ตัว
ได้
เออได้ก็ว่าได้ก็แค่นั้น
เออ
แกได้เอาอีหลีบ่
ฮะ
แกได้เอาอีหลีบ่
เอาครับ
กูไม่ได้เอารถมึงไป
โอ้ย
กูไปใช้มาใส่กูย่างไป
เข้านอกผมว่าอยู่ห้องมึงก็มาต้องไม่กุญแจไปจะเอารถไป
กูขี่กูเนี่ย คันว่ากูรถไปมึงก็ว่าคันว่ามึงเห็นมึงก็มึงก็มาถ่วงเอากุญแจที่นี่กูยิ่งตอนมันยังมาต่อเลย
โอ้ย ตาช่องห้องเห็นเบิร์ด ตาช่องเห็นตาช่องตามมาอยู่ เนี่ย
กูไม่ได้ขี่รถว่ากูขี่รถไปกับผู้ชายผู้ชายเป็นคนขับผู้หญิงซ้อนกูขี่กูเป็นคนย่างไปผู้เดียว
เดี๋ยวตาช่องมา มึงเพียรมาเดี๋ยวมึงยังใส่ผู้ชายครับ
กูย่างรถไปผู้เดียวป้าแก
เดี๋ยวเดี๋ยวตาช่องตามมาอยู่
แต่ว่าได้เอาไปแท้แม่นบ่
เดี๋ยวตาช่องตามมาเออขอโทษมัน แจกก็ไม่ขึ้น
กูไม่ได้เอาไปกูย่างไปไปกูก็ย่างขึ้นมาหัวเสา
มึงขี่ไปเองมึงคนขี่
กูย่างขึ้นมาตีห้าเนี่ยมาบอกย่าง
คนขี่ไปอ่ะ
ย่างขึ้นมาจะปลาแก่ไปใช่ว่าใส่กูย่างเอา
มึงไปทางเชียงคืนมึงไป
กูย่างเอา
คนเอาคุณแจกูไปน่ะ
รถแตกนี่
ให้พุทธใจจีมุทอนแต่ตรงก็เห็น
กูไม่ได้ไปกับผู้ชายกูย่างรถไปผู้เดียวอยู่ป้าแก่มึงยังไม่บอกมึงละตอแหลแล้วกูถิ่มอีก
มึงจะมาตอแหล มึงจะตอแหล เอาเจ๊น่ะ
เนี่ยตอแหลกูบ่มัก
ขนาดมึงจะตอแหลเขาจีบมึงจีมึงอ่ะปากแข็ง
ผู้หญิง ผู้หญิงตอแหลกับผู้ชายตอแหลมันต่างกันเนี่ย
โอ้ฉันกันคนแข็งไปเลยอย่ามาชงเรา
เป็นผู้ชายตอแหลมันน่าเกลียดดิ บอกเลย กูบ่มักดิ
เจ้าชงนั้นมาจากวะ
กูมักดิซุ่มสันดาน
เฮ้ยกี่มึงปากแข็งอีก
นี่นี่ยังมาอ้าง มันไม่กลัวบ่เก่งกับยา
กี่มึงปากแข็ง
กูฉี่
เฮ้ยเบิด
มึงแต่งไง
เบิดบ้านเขามามักมึงคนกี่มึงเผลอไว้ทุกอย่างมึงอ่ะนะหากเมื่อเขาเขาจะอยู่จำเลยเปล่า
มึงอะ เดี๋ยว เดี๋ยวกูตีมึงอีกถ้าเรายังมันบ่แม่น
ผู้ชี้
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ